ตอนนี้เข้าสู่อีเวนต์ใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ saga ใหม่ saga ที่หลายๆคนรอคอยว่ามันจะมาเมื่อไหร่หลังจากที่จบ Infinity Saga ไปนะครับ เป็นการรวมข่าวลือแล้วกันผมรวมตัวนี้มาให้ รวมข่าวลือเกี่ยวกับ Marvel Multiverse Saga อีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้ครับ
Film Forces SHOT NEWS
ตอนนี้นะครับข่าวลือมีการปล่อยออกมาเยอะมากเลย เพราะว่าไอ้เจ้าอีเวนต์ Multiverse Saga เนี่ยมันเริ่มที่จะก่อตั้งตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับ ข่าวแรกเลยที่มีการลือออกมาก็คือเรื่องของ Avengers ภาค ห้า เนี่ยมันจะเป็นข่าวที่ผมนำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่าง Doctor Strange และก็ Kang the Conqueror ครับข่าวลือต่อไปครับ Multiverse Saga เนี่ยอาจจะจบลงในปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งมันดันดันบังเอิญไปครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Marvel Studio พอดีด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ต่อไปครับหนังเรื่อง Avengers Secret War เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สอง part นะครับ และภาคสุดท้ายจะฉายในปี สองพันยี่สิบแปด ด้วยเอ๊ะแสดงว่าจบ Multiverse Saga มันก็ต้องเป็นการจบ Secret War ในปี สองพันยี่สิบแปด หรือเปล่า หรือในปี สองพันยี่สิบแปด มันอาจจะมี Avengers ถึง สอง ภาคกันเลยทีเดียวนะครับ ข่าวลือต่อไปครับ หนังเรื่อง Deadpool ภาค สี่ ครับ หนังเรื่อง Scarlet Witch Namor Special Series Monica Rambeau มันคือแนวคิดที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นหลัง Secret War ครับ หมายความว่าใน Avengers ภาคที่ หก หรืออาจจะเป็นภาคที่ ห้า ก็ได้นะ จะมีตัวละคร Deadpool เข้าไปร่วมด้วยนะครับ Scarlet Witch น่าจะยังไม่ตายเพราะว่ามีโปรเจกต์หนัง Scarlet Witch ออกมา Namor ยังอยู่แน่นอนนะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องรอคอยนานหน่อยที่จะได้เห็นตัวของนักแสดงคนนี้มารับบทเป็น Namor เต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลือต่อไปนะครับ หลังจากจบ Secret War แล้วเนี่ยทาง Marvel จะดำเนินแนวทางเรื่องราวคล้ายกับ Ultimate Universe ใน Comic นะครับ นั่นก็คือการทำจักรวาลอื่นควบคู่กับการทำจักรวาลหลักไปด้วยนะครับ และจักรวาลอื่นๆในจักรวาลใหม่ที่สร้างมาคู่กับจักรวาลหลัก ก็จะมีการเชื่อมต่อเนื้อเรื่องน้อยลง มันเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นของจักรวาลใหม่ให้กับ Marvel Cinematic Universe หลังจากจบอีเวนต์ Multiverse Saga นั่นเองนะฮะ นี่คือเหล่าข่าวลือทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นมาตอนนี้นะครับ แล้วก็รวมมาให้อยู่ในคลิปนี้ ก็ลองไปมโนต่อเองแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ไอ้ไหนลือจริง ถือว่าโชคดีไป แต่อันไหนมันลือไม่จริง ก็อย่ามาหาว่าผมนะครับ เขาลือต่อๆกันมาอีกทีหนึ่งนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel